ประโยชน์ของข้าวบาร์เลย์ 1. ลดระดับน้ำตาลในเลือด ข้าวบาร์เลย์ที่มีคุณสมบัติช่วยให้เกิดการลดระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลิน และยังสามารถลดระดับน้ำตาลกลูโคสได้ดีกว่าทานข้าวทั่วไปค่ะ 2. ลดคอเลสเตอรอล ข้าวบาร์เลย์มีเบต้ากลูแคนที่สามารถควบคุมอัตราการย่อย และการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตและไขมัน จึงช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลชนิดเลว เข้าสู่กระแสเลือด ทั้งยังช่วยลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์และเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีได้อีกด้วยค่ะ 3. บำรุงสมอง ข้าวบาร์เลย์มีวิตามิน B1 และ 6 กาบา และโคลีน ที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างการ